คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนสายของวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมวันนี้ผมนำเสนอแนวทางเลขเจ๊น้ำนะครับท่านผู้ชมผมเองก็มีการทักทายพันธมิตรผมไปนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายท่านนั้นก็วางเลขพลาดไปรวมทั้งแอดมินคมสันด้วยนะครับผมก็ทักทายเจ๊น้ำไปบอกว่าส่งเลขมาเหมือนเดิมนะครับหลายท่านก็พลาดในงวดที่ผ่านมาเจอ00เข้าไปก็มึนตึ๊บเลยครับเลข6ก็ขยันเกินนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเจ๊น้ำก็ตอบเข้ามาครับนะฮะบอกว่า นะฮะจ้าแอดโคมหนูวางเลข2ไว้3ชุดเลยไม่ว่าจะเป็น25 28 72มา62ซะงั้นนะฮะ6ขยันจริงนะ เลขออกหนูก็คิดเลขไว้รอแล้วค่ะรอแอดทักมางวดนี้หนูคิดได้ตามนี้นะคะนะครับแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมผมให้ดู งวดนี้เจ๊น้ำท่านให้แยกเป็นบนเป็นล่างเลยนะครับแนวทางบนเด่น5กับ8มี5 7 5 8 1 7 1 8มีชุด3ตัวด้วยนะครับมี3 5 7 3 5 8 6 1 8 4 7 8เดี๋ยวผมเขียนใส่ในกระดาษให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนะครับเพื่อความชัดเจนนั่นเองนะครับล่างเด่นที่เลข6ครับ6 6 6 7 6 8 6 9นี่แหละฮะเลข6ขยันจริงๆครับจะมาอีกหรือเปล่าจะมาในทิศทางเลขล่างเหมือนที่เจ๊น้ำนะวางไว้หรือเปล่าครับนั่นเองนะแอดน้ำเจ๊น้ำก็บอกว่าผิดพลาดขออภัยนะคะแอดคมนะก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วครับขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางครับผมขอให้มาดีนะครับเฮงๆรวยๆครับแอดเจ๊น้ำครับ งวดที่ผ่านมาตามกระดาษที่ผมเขียนให้นะครับ16ตุลาคมเมื่อวานนี้ฮะเจ๊น้ำวางเด่น2กับ7ท่านวางเลข2ไว้ถึง3ชุดนะครับ25 28 72แต่ว่าไม่มี6226ครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเลข6นั้นขยันมากนะครับโดยเฉพาะทิศทางเลขบนนะท่านผู้ชมนะออก8 6 7มาออก6 0 6มาออก6 6 2มาออก6 6 5โอ้เลข6ยังตามมาอีกครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะ62นะเพิ่งออกไปนะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่หลายท่านรวมทั้งเจ๊น้ำที่ตัดเลข6ไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอาละงวดใหม่ตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมวางให้ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมวางกระดาษมันก็ลื่นๆเนาะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับทางด้านซ้ายครับ1พฤศจิกายน67แนวทางเลขบนจากเจน้ำครับบนเด่น5กับ8ครับมี57 58 18แล้วก็78ชุด3ตัวครับ3 5 7 3 5 8 6 1 8แล้วก็4 7 8โหแนวทางเลข8เนี่ยมีคมสันตามมา3งวดแล้วนะครับ เลข8เนี่ยไม่ค่อยมา110หน่วยเลยงวดที่ผ่านมาก็ไปอยู่ที่หลักหมื่นหรือเปล่าฮะออก482เนาะ482 62 เลข 8 ไปอยู่ที่หลักหมื่นนั่นเองนะครับ เจ๊น้ำวางเลข 8 นี้ผมเองก็คิดอยู่นะครับว่างวดนี้ตัวผมเองจะตามเลข 8 อีกไหมนะฮะเป็นเลขที่ผมชอบนะฮะ เอาละครับทางด้านขวามือเป็นเลขล่างครับเด่น 6 ครับ 66 67 68 69 ฮะ เจ๊น้ำตามเลข 6 นะครับแต่วางเลข 6 ไว้ที่ทิศทางเลขล่างนั่นเองครับคุณผู้ชม หลายท่านนะก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเลข 6 ตัวไหนบ้างที่ยังไม่ออกนั่นเองนะฮะ บางทีก็อาจจะออกตัวเดิมๆนะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ออก 62 นะออกตัวเก่า เคยออก 662 ไปแล้วมาออก 962 นะครับคุณผู้ชม เอาละนี่คือแนวทางจากพันธมิตรผมเจน้ำนั่นเองครับลองพิจารณาดูครับคุณผู้ชมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมนะครับท่านผู้ชมสำหรับก่อนนะพี่น้องเด้อนำแนวทางเลขเจน้ำมาฝากกันครับลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเก็บข้อมูลไปเรื่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อโชคดีโชคมานสุขสุขคนครับสวัสดีครับ